โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่จัดการศึกษาเพื่อให้บริการ ให้กับเด็กด้อยโอกาสที่มีความต้องการที่จะได้รับการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้ดีขึ้น ผมนายอดิสรณ์ พวงทองผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ได้มองเห็นความสำคัญในการที่จะจัดการศึกษาให้นักเรียน ในส่วนที่หนึ่งคือ การ พัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจของผู้เรียนโรงเรียนต้องจัดงานทางด้านโภชนาการจัดอาหารให้นักเรียนอย่างมีคุณภาพโรงเรียนได้จัดกิจกรรมด้านการออกกำลังกายให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่องเช่นการออกกำลังกายตอนเช้า การออกกำลังกายในกิจกรรมกีฬาที่สำคัญเช่นการยกน้ำหนัก การชกมวยและการเป็นนักกีฬานักกีฬาของโรงเรียน ในส่วนของการจัดการศึกษานั้นความรู้ในทางวิชาสามัญเป็นสิ่งสำคัญโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรจัดทำพัฒนาการทางด้านวิชาการให้กับผู้เรียนด้วยความสามารถเต็มตามศักยภาพของผู้เรียนและมีครูเป็นผู้สอดส่องดูแลจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนอย่างมีมาตรฐาน ในส่วนของ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนื่องจากโรงเรียน ศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่เป็นโรงเรียนจัดการศึกษาให้นักเรียนประจำ ในเวลาว่างหลังเลิกเรียนและวันเสาร์อาทิตย์นักเรียนจะมีเวลาว่างอยู่อย่างมากมาย ประกอบกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจความยากจนและปัญหาทางสังคมของผู้เรียนจึงเป็นภาระของโรงเรียนที่จะต้องสร้างงานให้กับอาชีพ ให้กับนักเรียน จึงมีงานอาชีพให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลายเช่น งานอาชีพด้านโภชนาการมีการจัดทำขนมในการจำหน่ายมีการจัดทำน้ำน้ำนมถั่วเหลืองเลี้ยงนักเรียนมีการ พัฒนางานด้าน การก่อสร้างช่างอุตสาหกรรมงานประดิษฐ์และมีการจัดการอาชีพด้านบริการคือการนวดแผนไทยและการโรงแรม